สวัสดีครับ ตอนนี้ภารกิจที่หลงเหลืออยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็แทบจะตัดพรีเมียร์ลีกออกได้แล้ว อันนี้ในมุมมองของเราที่เป็นกองเชียร์นะที่มั่นใจในทีม ส่วนเหล่าบรรดานักเตะเนี่ย เขาก็ต้อง concentrate แหละก็คือมีสมาธิแล้วก็มุ่งมั่นต่อเกม เกมต่อเกมจนกว่า แต้มมันจะขาดแบบจริงๆจังๆ แบบเป็นทางการ ซึ่งผมก็คิดว่าเข้าเดือนพฤษภาเนี่ย มันน่าจะจบแล้ว ตอนนี้ บนเส้นทางที่เหลือ เนื่องจากเราไปแพ้พลีมัธอากาย ตกรอบใน FA ครับ แล้วผมก็บอกว่านั่นน่ะ มันเหมือนจะเป็นอะไรที่ไม่ดี แต่ ผลลัพธ์จริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ แล้วก็ประโยชน์จากตรงนั้นเนี่ย มันทำให้เรา สามารถ มุ่งมั่นไปในรายการที่เหลือได้ ผมก็บอกและเหตุผลในการที่เรา จำเป็นที่ต้องทิ้ง รายการใดรายการหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเป็น FA ครับก็เพราะว่ามันเริ่มต้นช้ากว่าชาวบ้านเขา ทีนี้ ใน คาราบาวครับ มันก็รอเกมเดียวและเกมสุดท้าย ซึ่งจะไปเล่นในนัดชิงชนะเลิศ ในวันที่ สิบหก มีนา เจอกับนิวคาสเซิล ผมก็บอกไปแล้วว่ามันไม่เหมือนในเกมพรีเมียร์ลีกแน่นอนที่เราเล่นในบ้านที่สนามแอนฟิลด์ ที่ตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนๆของนิวคาสเซิลเนี่ยก็คงจะตามมาก็ประมาณทั้งสองทีมเนี่ย มีพลังของกองเชียร์ที่ผมมองว่า สูสีใกล้เคียงกัน ถ้าได้จำนวนเข้าสนามเนี่ยใกล้เคียงกัน ผมก็มองว่าบรรยากาศ ในเกมเนี่ยน่าจะเข้มข้นกว่านี้ ดังนั้นเนี่ยเอามาประเมินไม่ได้ผลลัพธ์จาก การที่เราชนะนิวคาสเซิลในเกมก่อนหน้านี้ เพราะไม่มีอเล็กซานเดอร์อิซักด้วย ทีนี้ อันนั้นเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็จะประมองเมื่อเหตุการณ์มันมาถึงแล้ว ในพรีเมียร์ลีก มันก็เหลืออีกแค่ สิบ เกมสำหรับ liverpool ส่วนอาร์เซนอลเหลือ สิบเอ็ด เกม FA cup ตกรอบแล้วก็เหลือใน UCL ดังนั้นเนี่ย ในรายการ UCL เราก็ต้องมาดูว่า liverpool เนี่ย มีภารกิจอะไรบ้างใน UCL ที่ เราจะต้องมา โฟกัสกับมัน ผมมองว่านี่น่าจะเป็นรายการที่เราต้องวางแผนล่วงหน้าไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูแล้วกันว่าใน UCL เป็นยังไงบ้าง นี่คือ ตารางหลังจากการจับสลาก ที่ มันเสร็จสิ้นไปแล้ว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ใน UCL เนี่ย liverpool จะเจอกับเปเชนะครับ โดยแยกเป็นสองฝั่งตอนนี้เนี่ยทีมอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยถูกแยกเป็นคนละฝั่งแล้วนะครับ เราก็ลุ้นว่าจะได้เบนฟิก้าหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่า เบนฟิก้าเนี่ยเขาก็ไปเจอกับบาร์เซโลนานะครับซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็จะมีเบนฟิก้าเจอกับบาร์เซโลนา คู่ชนะของทั้งสองทีมนี้เนี่ย ก็จะเข้าไปในรอบแปดทีมซึ่ง จะมี โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ลิวซึ่งก็อยู่ร่วมสายกับเรานะครับ เจอกันเนี่ย ก็จะผ่านไปเจอกัน กับทีมที่ชนะในคู่เบนฟิก้ากับบาร์เซโลนา ซึ่งก็คาดว่าบาร์เซโลนาน่าจะผ่านนะครับ แล้วก็ทั้งสองทีมนี้เนี่ยผมมองว่า ใกล้เคียงกันนะเท่าที่เล่นกับลิวเนี่ยก็ถือว่าเล่นกับลิวเนี่ยเล่นด้วยลำบากเหมือนกันแต่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยหลังจากเปลี่ยนกุนซือแล้วก็โอเคดูดีขึ้น ทีนี้ก็ มาดู ในสายเดียวกันกับบาร์เซโลนาเนี่ยก็เป็นบาเยิร์นกับ เลเวอร์คูเซ่นซึ่งโอ้โหคู่นี้ก็ถือว่าเป็นบอลถูกคู่เลยนะครับ เกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ย บาเยิร์นมิวนิกก็ไปเล่นเกมอุดเลยแล้วก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ และนี้เนี่ยไม่รู้แล้วว่าทีมไหนทีมหนึ่งจะผ่านเข้ามาได้ ก็จะมาเจอกับทีม ไฟนอร์ดกับอินเตอร์มิลานซึ่งดูและ อินเตอร์มิลานเนี่ยก็ดูเป็นต่ออยู่ พอสมควรนะครับ ทีเนี้ย ก็คิดว่าใน รอบแปดทีมเนี่ยก็น่าจะเป็นบาร์เซโลนานะครับแต่จะมาเจอกับใครไม่รู้นะครับสายนี้เนี่ยดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นทีมใดทีมหนึ่งแหละซึ่งในทัศนะผมเนี่ยผมก็มองว่าบาร์เซโลนามีโอกาสนะครับ แล้วก็ ไบเยิร์นมิวนิกกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแยกไม่ออกจริงนะครับแล้วก็อินเตอร์น่าจะดูดีกว่าหน่อยหนึ่งดังนั้นเนี่ยโอเคละ คู่นี้ตีซะว่าบาร์เซโลนาผ่านมาเข้ารอบชิงแล้วกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน กับ อาร์เซนอล ก็คิดว่าอาร์เซนอล ดูจะเป็นต่อในเรื่องกระดูกกระเดี่ยว แต่ประเด็นก็คืออาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยแนวรุกไม่ดีเลยนะครับจากที่เป็นต่อเยอะๆเนี่ย ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เหนือกว่าเท่าไหร่นะครับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนกับอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องมาดูกันแล้วนะครับ แล้วก็เป็นบอลถูกคู่ก็คือเรอัลมาดริดกับ แอตมาดริดถ้าจะถามว่ามีทีมใดทีมหนึ่งที่จะไม่กลัวเรอัลมาดริดเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าทีมนี้แหละแอตมาดริดเนี่ยนะครับ จะเป็นทีมที่ไม่กลัวเรอัลมาดริดถ้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เรอัลมาดริด หลุดวงโคจรไปก็คิดว่าทีมที่จะทำแบบนั้นได้ก็น่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับ แล้วก็ถัดมา ก็เป็นเปเชกับ liverpool ซึ่งผมก็มองว่าทั้งสองทีมเนี่ย มีอะไรที่มันคล้ายๆกันอยู่นะครับก็นำหัวตารางแล้วก็นำคู่ต่อสู้ห่างเป็นสิบแต้มเหมือนกันเลย นะครับแต่เพียงแต่ว่าเปเชเนี่ยเล่นน้อยกว่าเรา แต่ประเด็นก็คือการที่จะมาเจอเราเนี่ยก็จะต้องเล่นเกมก่อนหน้านี้ซึ่งเจอกับลิวนะครับ ลิวเนี่ยก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยเปเชก็เสียประตูน้อยทั้งสองทีมเนี่ยเสียประตูน้อยเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองจะมาเจอกันนะครับก่อนที่จะมาเจอ liverpool ซึ่งได้พักมาเต็มๆนะครับแถมยังให้นักเตะเนี่ยไปพักผ่อนสองวันด้วยนะครับ คู่สุดท้ายก็เป็นคลับบรูซกับวิลล่า ทั้งสองทีมนี้เนี่ยทีแรกก็จะประเมินว่าคลับบรูซเป็นรองแต่ พอมาดูผลงานล่าสุดเนี่ยคลับบรูซ ก็ไม่สามารถที่จะตัดทิ้งได้สักทีเดียวแต่ถ้ามองว่าทีมใดทีมหนึ่งเหนือกว่าก็ตีซะเป็นวิลล่าแล้วกันนะครับส่วนทีม ที่ถัดขึ้นมาก็เป็น liverpool นะครับ ที่ เราเชียร์ liverpool อยู่แล้วนะครับก็ต้องเอา liverpool นี่แหละนะครับผ่านเข้ารอบไปแล้วก็ไปเจอวิลล่าซะนะครับเจอทีมไหนก็ได้แหละ ขอให้ผ่านเปเชก่อนนะครับซึ่งเปเชเนี่ยดู หนักหนากว่าแล้ว นะครับจากนั้นเนี่ยคู่นี้เนี่ย ถ้าแอตมาดริดผ่านเข้ามาเนี่ย ผมก็ว่าก็สนุกเลยนะครับเรอัลมาดริดเนี่ย ถือว่า มือไม่ค่อยดีเลยนะครับโชคในการจับ โจเวนนี่แวร์เนี่ยจับสลากไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะครับคือผมมองว่าถ้าจะเจอทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยเรอัลมาดริดก็ไม่อยากเจอแอตมาดริดหรอกคิดว่า งานนี้เนี่ยมีโอกาสผมมองว่าพอกันนะครับต่อให้เรอัลมาดริดเนี่ยก็จะเป็นเจ้าใน UCL ก็เหอะนะครับแต่ว่าเจอทีมร่วมเมืองเนี่ยมันเล่นด้วยยากนะครับเหมือน liverpool เจอ เอเวอร์ตันนะครับ และไอ้ส่วนคู่นี้เนี่ย พี เอส วี ไอน์โฮเฟนกับอาร์เซนอลเนี่ยก็คิดว่า อาร์เซนอลน่าจะผ่านมาได้นะครับก็เอาเป็นว่า คู่นี้เนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยผ่านมาเล่นแล้วก็จะเจอเรอัลมาดริดหรือแอตมาดริดเนี่ย ก็ว่ากันไปแต่ถ้ามาเจอ เรอัลมาดริดเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะเป็นรองนะครับแต่เจอแอตมาดริดเนี่ยผมก็มองว่าก็ไม่ได้เป็นต่อสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวในบอลยุโรปเนี่ย อาร์เซนอลไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะครับ ดังนั้นเนี่ย คิดว่า อาร์เซนอลเนี่ยก็มาไกลสุดที่รอบแปดทีมนี่แหละนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เป็นทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยจาก สเปนเนี่ยนะครับ เข้ามาในรอบรองชนะเลิศ ส่วนในสายนี้เนี่ยก็เป็น liverpool นะครับเพราะว่าถ้าผ่านมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นวิลล่าหรือคลับบรูซ เราก็น่าจะผ่านมาได้นะครับ ทีนี้ เราก็มาดูว่าอัตราต่อรอง ทีมที่จะเป็นแชมป์เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นของออปต้านะครับออปต้าก็มองว่า liverpool เนี่ย มีโอกาสสูงมากที่สุดแล้วที่จะเป็นแชมป์ใน UCL นะครับ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดจากเดิมเดิมเนี่ยให้ ยี่สิบจุดสอง ก่อนจับสลากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยก็ดีตัวเองมาจากเต็งสามขึ้นมาเต็งสองนะครับ แซงอาร์เซนอลซึ่งอาร์เซนอลจริงๆเนี่ย เรื่องประสบการณ์ในบอลยุโรปก็ไม่ได้มากนะครับแล้วก็ประเด็นก็คือแนวรุกมีปัญหาด้วยนะครับอยู่เต็งสามตอนนี้เนี่ยก็ผมดูไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้คืออัตราต่อรองซึ่งผมคัดมาสิบอันดับแล้วกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อดูจากโปรแกรมแล้ว ทีนี้ก็มาดูว่า เกมเหล่านี้เนี่ยมันจะไปอยู่ในช่วงไหนแล้ว liverpool เนี่ย จะมีโอกาสฉลุยแค่ไหน เราก็ต้องไปดูว่าในโปรแกรมเกมถัดไปเราจะเล่นใน UCL แล้วเจอเปเช่แล้วแล้วก็เราได้พักเจ็ดวันเต็มๆเปเช่เนี่ยจะต้องเจอกับริวนะครับ จากนั้นเนี่ย ใน ลีกเอิงเนี่ยนะครับก็เจอทีมที่อยู่ในสิบอันดับแรกของลีกเอิง ก็ถือว่าเป็นเกมที่ หนักกว่าเรื่องอยู่ส่วน liverpool เนี่ยเจอทีมบ๊วย ของพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วเล่นในบ้านด้วย ผมก็มองว่า โอกาสที่ liverpool จะผ่านเปเชได้เนี่ยมันก็มีสูงมาก จากนั้น ในเกมที่สามสิบเนี่ย liverpool ก็จะ เล่นในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับแล้วก็เกมที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเจอกับฟูลแลม ในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ ห่างกันไม่กี่วันนะครับแต่ว่าในช่วงนี้จะเตะถี่ขึ้นการได้พักเจ็ดวันก่อนที่จะเจอเปเชเนี่ยเป็นจังหวะเหมาะมากนับดูเนี่ยมันก็จะมีเกมที่มันติดติดกันเลยเนี่ยทั้งหมดอยู่ทั้งหมด ห้าเกมนะครับแล้วก็ก็ไปแทรกนะครับ โน่นเลยหลังจากกลับจาก ฟีฟ่าเดย์นะครับ เนี่ยคราวนี้ ในเดือนเมษาเนี่ยนี่กลับจากฟีฟ่าเดย์มาแล้วนะครับ เราก็จะมาเล่นในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับ แล้วก็ มาเจอกับฟูลแลมก่อนแล้วก็ถึงจะไปเล่นในรอบแปดทีมแล้วก็คาดว่าเจอกับวิลล่านะครับ ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะสภาพของวิลล่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ระหว่างนั้นมีเกมเจอกับเวสต์แฮมคั่นอยู่นะครับซึ่งเราเล่นในบ้าน นะครับ ก็ถือว่าต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าในวันที่แปดหรือวันที่เก้าเนี่ยนะครับ เราจะได้เล่นในบ้านก่อนหรือไปเยือนก่อนถ้าไปเยือนก่อนก็จะดีมากนะครับหลังจากเจอเวสต์แฮม เราก็จะเล่นใน UCL เจอกับวิลล่าแล้วก็เจอกับเลสเตอร์นะครับซึ่งการเจอเลสเตอร์เนี่ยต้องไปเยือนแต่ว่าเลสเตอร์ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มทีมที่หนีตกชั้นแล้วก็เป็นทีมที่มีปัญหาเรื่องเกมรับมากๆเลยนะครับ จากนั้น เราก็ได้พักเต็มๆสัปดาห์ก็เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์วันที่ยี่สิบหกเมษายนแล้วก็คราวนี้เราก็จะมาเล่นใน UCL ปลายเดือนนะครับวันที่ยี่สิบเก้าหรือวันที่สามสิบเนี่ยแล้วแต่นะครับว่าโปรแกรมมันจะจะถูกไปล็อกตรงไหนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย มันจะเป็นเกมรอบรองชนะเลิศแล้ว ก็ตามที่ผมบอกนะครับว่าในรอบรองชนะเลิศเนี่ยโอกาสที่ เราจะเจอทีมจาก เมืองหลวงของสเปนเนี่ยสูงมากนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูว่า ถ้าเราเล่นในรอบรองชนะเลิศเราเจอสเปอร์ก่อนแล้วเราเล่นในบ้านด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ เจอสเปอร์เนี่ยเป็นของชอบแล้วแหละ นี่อาจจะเป็นเกมที่ตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เล่นใน UCL เกมที่ไปเยือนเชลซีเนี่ย อาจจะเป็นเกมที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเครียดอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ จากนั้นเนี่ย เล่นกับเชลซีเสร็จเราก็จะมาเล่นในรอบรองชนะเลิศอีกเกมหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับอาร์เซนอล ถ้าเราปิด job ก่อนที่เจอเชลซีเรามาเจออาร์เซนอลเนี่ยคราวนี้นักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยก็จะมายืนตั้งแถวเป็น Guard of Honor ให้กับเรา นะครับ เนี่ยในสามเกมหลังสุดเนี่ยคราวนี้เราเล่นแบบสบายๆแล้วนะครับ ก็คือปล่อยไหลไปนะครับแล้วก็วิธีการบริหารจัดการของอาร์เนอร์เนี่ย ผมก็มองว่าการรักษาสภาพนักเตะเนี่ยมันพิสูจน์มาแล้ว ในกลุ่มทีมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย liverpool ถือว่าเป็นทีมที่มีนักเตะที่มีปัญหาสภาพร่างกายน้อยที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็นัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะไปอยู่โน่นเลยนะครับหลังเราเตะเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายที่ เปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซ จบไปแล้วนะครับก็ไปเตะวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับซึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยก็ห่างกันเป็นสัปดาห์เลยนะครับอันนี้ผมมองว่าถ้าดูตามโปรแกรมนี้เนี่ย การที่มองว่า liverpool เป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้ ผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ make sense อยู่ในทัศนะส่วนตัวผมนะ คิดเข้าข้างตัวเองเนี่ยการบริหารจัดการที่ดีมาเนี่ยนะครับแล้วผมเชื่อว่าในทุกช็อตต่อจากนี้เนี่ย ถ้าจะต้องเน้นเนี่ยก็คือเก็บเกมเหล่านี้ให้ได้ให้หมดนะครับแล้วก็การที่เราได้พักมากกว่าเปเช่แล้วก็เกมสองเนี่ยเราได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมมองว่าเนี่ย จะทำให้เราผ่านเปเช่ได้จากนั้นเนี่ยในรอบแปดทีมเนี่ยผมมองว่าคู่ต่อสู้ ไม่น่าจะทาน liverpool อยู่นะครับ ทั้งในแง่กระดูกทั้งประสบการณ์ต่างๆผมมองว่าผู้เล่นของ liverpool เนี่ยประสบการณ์ดีกว่าเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถมองข้ามไปถึงรอบรองชนะเลิศได้เลย ไม่ว่าจะเจอแอตมาดริดหรือเจอเรอัลมาดริดเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมที่ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เหมือนดูหมากรุกเหมือนดูเกมที่ liverpool ไปเยือนแมนซิตี้ นั่นเลยนะครับแต่ ถ้า จะถามผมว่าอยากเจอทีมไหนมากกว่า ก็คิดว่าเจอแอตมาดริด มันน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีผลทางจิตวิทยา ผมมองว่าถ้าเจอเรอัลมาดริดเนี่ยมันมีผลทางจิตวิทยากับนักเตะ liverpool พอสมควร คือมันเคยมีปัญหาแพ้ทางกันไม่ว่าในเกมล่าสุดใน liverpool เนี่ยชนะได้แหละใน group stage แต่ว่าการเจอกันใหม่เนี่ยก็ต้องประเมินกันใหม่เพราะมันเจอเกมเหย้าเยือนด้วย ดังนั้นเนี่ย คิดว่าไม่ต้องมาเจอกันอีกเลยนะครับเราเจอแอตมาดริดดีกว่า โอกาส liverpool ก็น่าจะดีกว่านิดหน่อยแล้วก็นัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็คาดว่า จะเจอกับบาร์เซโลนานะครับถ้าดูตามหน้าเสือเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ย ก็เป็นทีมที่มีศักยภาพสูงอันเนี้ยในทัศนะส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่า ในความเป็นไปได้ แบบเข้าข้างตัวเองหน่อยๆนะครับอันเนี้ยคือความคิดของผมนะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถมองไปถึง นัดชิงชนะเลิศ คือไปถึงรอบรองชนะเลิศเนี่ยผมมองว่าสามารถวาดภาพได้ว่า liverpool ไปถึงรอบรองชนะเลิศได้แล้ว ถ้าเราสามารถปิด job ในพรีเมียร์ลีกได้ภายในเดือนพฤษภาเนี่ย เกมที่เหลือมันจะบริหารจัดการง่ายแหละ การ rotation การ recovery นักเตะอะไรต่างๆเนี่ย มันจะทำได้ดีขึ้น เราตัดเกมที่เราจะเล่นในนัดชิงชนะเลิศกับ ทีมนิวคาสเซิลไปได้เลยเพราะว่ามันไม่มีเกมไหนที่มันจะไปอยู่ใกล้ๆช่วงนั้น ใน UCL ดังนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเกมที่ถือว่ามันแยกเป็นเอกเทศไป ไอ้เกมที่มันจะต้องอยู่ในช่วงโปรแกรมนั้นเนี่ยมันก็ถูกเลื่อนลงมาเตะไปเรียบร้อยแล้ว ทำให้ liverpool เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีแต้มห่างทีมที่ตามมา สิบสาม แต้มกับลูกได้เสียบวก สิบสอง ลูก ก็สามารถมองบวกได้นะครับอันนี้ คิดแบบสมเหตุสมผล เข้าข้างตัวเองนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อยากทิ้งท้ายว่า เหล่า บุคคลที่เกี่ยวข้องกับ liverpool เนี่ยเป็นบุคคลชั้นสูงนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ย ผมเห็นภาพของอาร์เนอร์เนี่ย ไปนั่งอยู่สูงลิฟต์เลยก่อนถึงบล็อก วี ไอ พี นั่นแหละนะครับ แล้วก็เวลา liverpool เนี่ยต้องเล่นในเกมเยือนเนี่ยปรากฏว่าเราเดอะคอปที่ตามไปเชียร์เนี่ย ก็จะถูกจัดไปรวมกลุ่มกันเชียร์แบบด้านบนสุดแล้วก็มุมสุดของสนามทุกที ดังนั้นเนี่ย เราก็สามารถมองตัวเองได้ว่า liverpool เนี่ยเป็นกลุ่มคนชั้นสูงแล้วกัน นะ คิดเหมือนผมครับ สวัสดีครับ